กลับมาข่าวเช้า NBT News กันต่อนะครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มต้นด้วยข่าวนี้นะครับปีนี้ถือเป็นปีมหามงคลอีกวาระหนึ่งของประเทศไทยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ครับรัฐบาลในนามคณะกรรมการอำนวยการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอเชิญชวนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนครับร่วมแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยจัดตั้งโต๊ะหมู่ประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมเครื่องราชสักการะรวมทั้งประดับธงชาติไทยธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติและประดับผ้าระบายสีเหลืองร่วมกับผ้าระบายสีขาวตามอาคารสถานที่และบ้านเรือนตามความเหมาะสมนะครับส่วนหน่วยงานที่มีความประสงค์จะใช้ตราสัญลักษณ์เพื่อประดิษฐานในสิ่งของใดๆก็ตามครับให้แจ้งขออนุญาตก่อนครับขออนุญาตไปที่สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีท่านสามารถโทรสอบถามได้ก่อนนะครับหมายเลขโทรศัพท์ 02 283 4789 ถึง 91 โทรสาร 02 283 4809 ถึง 10 ทั้งนี้นะครับสามารถติดตามข้อมูลต่างๆ ผ่านเว็บไซต์ www.phralan.in.th นะครับคำว่าพระลานพิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับพระลานสะกดด้วยลอลิงสะอานอนหนูนะครับ
ครับ